เกิบเนี่ยมันดำเนี่ยมันใส่จังไดมันมันดำขนาดนี้ เนี่ย แล้วครูน่ะเจ้าใส่จักอาทิตย์อาทิตย์ละจักครูครูละจักอาทิตย์มันเกิดดำคักดำแน่เนี่ยมันสิซักหยังออก นะ ใส่แล้วไปเนี่ยเฮาอย่างมันดำซักสองมือเทียในแม่บ่แม่นอาทิตย์ละเทียผู้ใดซักไว้ ไปซักจังไดเอาหยังซัก
หั้นเด้ วางอยู่หั้นน่ะ
มันซักบ่ค่อยออกค่อยต้องใส่แห้งหลายก้านกว่ากะสิขึ้น เอานะเอา
เอาลองของใหม่น่ะ ลองของใหม่เบิ่ง
เอาอีหยังล่ะ
นั่น วางอยู่หั้นน่ะ
ไหน
ลองเบิ่ง
เนี่ย ละมุน อ่ามันคือหมากละมุดบ่ มันเป็นหยังละมุนเนี่ยละมุนมันใส่ได้จังได
ก็ลองเบิ่ง
โอ้สูตรเข้มข้นซัก เครื่องซักมือก็ได้ โอ้ถุงจะบาท
เก้าสิบเก้า
ไปยี่เก้า